ข่าวแรกครับคุณผู้ชมพามาติดตามเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ขอให้ทุกๆคนนะฮะรอฟังรายละเอียดกับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตตรงนี้นะครับจะมีการชี้แจงเร็วๆนี้ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันครับ
ค่ะ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านก็เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีบอกว่ามีการพิจารณาหลายเรื่องนะครับโดยเรื่องแรกเนี่ยโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หลังนายพิชัยนะฮะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการระบุว่าอาจจะมีการเลื่อนแจกเงินจากเดือนกุมภาพันธ์ไปเป็นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเขาบอกว่าในขณะนี้เนี่ยมีการให้ข้อมูลที่กระจัดกระจายหลายคนก็ขอให้ประชาชนเนี่ยอดใจรอข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะมีการชี้แจงในรอบเดียวด้วยแหละครับ
นายกรัฐมนตรีนะคะยังกล่าวถึงการควบคุมราคาสินค้าโดยเฉพาะน้ำตาลทรายค่ะซึ่งเป็นสารตั้งต้นของสินค้าบริโภคนะคะขณะนี้เองเนี่ยคือมีการนำกลับมาเป็นสินค้าควบคุมเพื่อควบคุมราคาสินค้าไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนขณะเดียวกันค่ะคณะรัฐมนตรียังมีมติปรับลดราคาน้ำมันเบนซินและมีมติให้วีซ่าอีกสองประเทศนั่นก็คืออินเดียและไต้หวันเนื่องจากมีประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยจำนวนมากค่ะส่วนความคืบหน้าในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมได้มีการนำหลักการพิจารณาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะซึ่งจะต้องมีการขอความเห็นการทำประชามติซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์ด้วยกันก่อนที่จะนำกลับมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้มีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่แล้ว